มาดูอาการนะคะของลูกสาวนะคะ ตอนนี้เวลาก็4 โมงเย็นแล้วนะคะ อาการลูกสาวไม่ดีขึ้นเลย รู้สึกว่าจะหนักขึ้นกว่าตอนเช้านะคะ แม่วารีปวดท้องนะคะ และมีอาการเยี่ยวนะคะเยี่ยวฉี่นะคะฉี่บ่อย ฉี่จะหยดตลอดเวลา หมอบอกว่านะคะเหมือนอาการเหมือนแม่สายทองนะคะ ที่เป็นนิ่ว เพราะว่าแม่วารีไม่ได้ท้องอืดนะคะ ไม่ได้ท้องอืด แล้วก็ไม่ได้ถ่ายท้องนะคะ ก็อื้อปกติ อื้อปกติจะมีผิดปกติตรงที่นางปวดท้องและฉี่บ่อยนะคะ หมอบอกว่าอาการแบบนี้น่าเป็นห่วงนะคะ เพราะฉะนั้น ก็ยายก็มาอัปเดตอาการของแม่วารีให้ดูนะคะ เมื่อช่วงเช้านะคะ นางยังไม่ซึมนะคะ ตอนนี้จะซึม ตาจะเศร้าแล้วนะคะ ตอนนี้ ไม่ร่าเริงนะคะ ไม่เล่น ไม่เล่น ไม่ชวนแม่แก้วคุยนะเพราะว่านางปวดท้องนะคะ รู้สึกอาการจะปวดถี่ขึ้น ถี่ขึ้นกว่าตอนเช้านะคะ ที่ยายลงคลิปให้ดู หมอบอกว่ารอดูอีกวันหนึ่งนะคะ ถ้ายังไงก็ต้องส่งโรงพยาบาลด่วนนะคะ เพราะว่าตอนนี้อาการเริ่มไม่ดีนะคะ ไม่ดี เพราะว่าเมื่อเช้ายังร่าเริงอยู่นะคะ ตอนนี้ไม่ร่าเริงเลยนะคะ นางปวดนะคะ นางปวด ในเวลาปวดนะคะ เวลาแม่วารีปวด เมื่อไรลูกปวดเหรอ โอ้หนูปวดแล้วลูก แม่วารีจะปวดท้องนะคะ ปวด เวลาเขาปวดนะคะก็จะสั่นนะคะ ปวดแรง เพราะฉะนั้นก็รอดูแต่หมอนะคะ หมอบอกว่าเดี๋ยวคอยดูพรุ่งนี้ ช้างเชือกนี้นะคะ อยู่กับยายมา 13 ปี นางไม่เคยเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ นางไม่เคยเป็นอะไรเลย ไม่เหมือนแม่แก้วนะคะ แม่แก้วจะเป็นบ่อย ส่วนแม่วารีนะคะ 13 ปีนะนี่ครั้งแรกนะคะ ที่นางเป็น เพราะฉะนั้นรู้สึกเป็นห่วงนะคะ รู้สึกเป็นห่วงนางนะคะว่า เพราะมันไม่เคยเป็น และหมอก็บอกว่าอาการแบบนี้น่าเป็นห่วงนะคะน่าเป็นห่วง เพราะฉะนั้นก็ นี่ค่ะนางจะปวดนะคะปวด ยายไม่เคยเห็นนะคะไม่เคยเห็นแม่วารีเป็นแบบนี้นะคะ นางจะปวดนะคะเวลาปวดทีนะคะปวดทีกว่าตอนเช้า ปวดทีกว่าตอนเช้านะคะเนี่ยตอนเช้าจะห่างๆนะคะตอนที่ยายถ่ายคลิปนั้น ไม่ปวดทีนะคะแต่ตอนนี้ฮะ ปวดทีมาก เพราะฉะนั้นอาการเหมือนจะหนักขึ้นนะคะ ก็ยังไงก็ขอฝากขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ช่วยเหลือครอบครัวกินจุนะคะและส่งกำลังใจให้นะคะวันนี้ยายก็มาอัปเดตอาการของแม่วารีให้ดูนะคะ เพราะว่านางอาการไม่ดีขึ้นเลยนะคะไม่ดีขึ้น อาการปวดท้องจะถี่มากนะคะจะถี่ หมอบอกว่าถ้าปวดท้องและอื้อแตก ก็สบายใจได้แต่นี่น้องไม่อื้อแตกน้องไม่ท้องอืด น้องปวดท้องปวดท้องและเยี่ยวหยอดเอ้ยฉี่หยอดนะคะขอโทษทียายก็ ภาษาบ้านๆนะคะจะฉี่ให้ฉี่บ่อยนะคะเปียกแฉะไปหมดเลยนะคะตอนนี้ ปวดอีกแล้วค่ะปวดอีกแล้ว ยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้ครอบครัวกินจุด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ได้สู้ต่อไปนะคะ วันนี้ยายก็มาอัปเดตอาการของแม่วารีให้ดูนะคะ รอบสองนะคะ ตอนนี้เวลาก็ประมาณ4 โมงกว่าๆแล้วนะคะ อาการน้องไม่ดีขึ้นเลย น้องรู้สึกว่าจะหนักกว่าเก่านะคะ หนักกว่าตอนเช้าก็ยังไงเดี๋ยวยายก็จะอัปเดตอาการให้น้องแม่วารีให้ดูอีกนะคะ ยายก็พูดผิดพูดถูกยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่า เป็นห่วงแม่วารี ก็ขอบคุณนะคะ ทุกกำลังใจนะคะ ที่มีความเมตตาต่อช่องเล็กๆของเรานะคะ วันนี้ยายก็จะขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยววันหลัง ยายจะลงคลิปแม่วารีให้ดูอีกนะคะ วันนี้ก็ขอสวัสดีนะคะ